จะอยู่เลียบถนนรถไฟเลยครับ Walking Street จะเป็นถนนรถไฟจะเป็นตลาดวันอาทิตย์ที่คนเยอะที่สุดครับเราจะได้ไปใช่ครับเย็นนี้เจอ
อืม ใช่ครับ เดี๋ยวเย็นนี้เราเจอกันนะครับ
ไร้คนดูแลความเป็นอยู่ที่ยากลำบากนะคะ สามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะ
ดูเลยครับ นะช่วยฝากแชร์ฝากเคาะใจเพื่อเป็นกำลังใจดูสถานที่นะครับ ว่าร้อนหรือไง
เดี๋ยวสักครู่สักครู่ครับสักครู่
เดี๋ยวผมจะต้องคอย safety ด้วยนะคอย safety รถให้น้องด้วยแล้วผมก็ต้องเดินถอยหลัง นี่ครับผมเดินถอยหลังก็เสร็จแล้วครับ
จะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอน
เดินเป็นงูครับตอนนี้เราเดินกันเป็นงูครับโอ้โหดูดิ
อยากจะขอกำลังใจขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมบุญด้วยกันกับเรานะคะสร้างบ้านสุขสุดท้ายสอง
วันนี้วันอาทิตย์เขาก็จะปิดร้านกันเยอะหน่อย
ใช่เขาจะหยุดพักผ่อน
ยากลำบากนะคะสามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะ5 บาท10 บาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ข้าวเหนียวมีบอ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ
มีข้าวเหนียวบอ
พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้าย
เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่ง
นำโดยพี่ไทยพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บิณฑ์บรรลือ
ข้ามฝั่งโน้นเลย
แล้วข้ามฝั่งโน้นเห็นไหมเราต้องเดินกันซิกแซกกันอย่างนี้แหละ
ฤทธิ์ค่ะ จากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้มาถึงที่แล้ว
เราเจอพื้นที่เสี่ยงแล้วครับ
ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมบุญด้วยกันกับเรานะคะ
เราเจอพื้นที่เสี่ยงอีกแล้วครับ
สองเพื่อเป็นที่พึ่งให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งไร้คนดูแลความเป็นอยู่ที่ยากลำบากนะคะ
ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับผมปลัดอำเภอวัฒนพันธ์นะครับ
ท่านปลัดอำเภอนะครับท่านปลัดอำเภอมาช่วยนะครับช่วยประชาสัมพันธ์พ่อแม่พี่น้อง ทับทันนะครับ
พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทยกับพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ค่ะวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานี
ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเอ๊ะแอดมินเราไปไหนวะ แอดมินไหลจมร้านข้าวไปแล้วอุ้ยตุลา
ไร้คนดูแลความเป็นอยู่ที่ยากลำบากนะคะสามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะ
ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับผมปลัดอำเภอวัฒนพันธ์นะครับ
แล้วแต่ศรัทธาเลยครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ตอนนี้ก็เดินวิ่งมาถึงที่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะไป
ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะพวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้าย
ผมไม่สามารถที่จะไปถ่ายได้ใกล้ๆนะครับ
นำโดยพี่ไทยกับ
กลัวโดนลิขสิทธิ์
บรรลือฤทธิ์ค่ะวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้มาถึงที่แล้วอยากจะขอกำลังใจขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมบุญด้วยกันกับเรานะคะสร้างบ้านสุขสุดท้ายสอง
มันติดนะครับเพราะ AI ของ TikTok นี่มัน ละเอียดอ่อนมากนะครับ
ไอคิว
ใช่แอดมินไม่แบบ ไม่มาช่วยเลย เดี๋ยวน้องจะ
อ๋อบ้านอยู่นี่เหรอ
คุณแม่ วันที่18ใช่ป่ะน้องกลับคุณแม่กลับใช่ป่ะ
กลับ17กลางคืน 17
กลับ 17กลางคืนนะครับน้องกับคุณแม่กลับ17กลางคืน
เราจากโครงการสัญญาไม่ทอด
แล้วจะกลับมาอุบลอีกครั้งหนึ่งวันที่20
ขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทยกับพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บิณฑ์
วันที่คุณแม่บอกเลยนะครับ
เดี๋ยวจะกลับไปทำงานก่อนนะคะวันที่ 17 ช่วงกลางคืนนะคะแล้วก็จะบินกลับมาที่อุบลอีกครั้งหนึ่งวันที่ 20ค่ะ
บรรลือฤทธิ์ค่ะ วิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้มาถึงที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วม
จะอยู่ที่อุบลนะคะวันที่20เจอ
ได้นะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
กันนะคะ
ครับนี
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
่คุณแม่บอกแล้วนะประชาสัมพันธ์แล้วนะครับ
บ้านอยู่นี่ไหนเดียไอคิวเนี่ย ก็เดี๋ยวจะไปจุดตรงนั้นนะครับ ตรงรถจอดอยู่โน่นครับ
ค่ะ
เดี๋ยวอาจจะเดินห่างๆหน่อยครับ
เดี๋ยวเรา จะเดินนู่นนะครับตรงรถจอดตรงนู้น
ครับใช่ครับ จะห่างตรงนู้น
จะห่างหน่อยเนี่ย
เดี๋ยวผมให้เด็กเข้าไปดูที่ตลาดว่าเป็นยังไงบ้าง
ไม่มี คำว่าอุ๊ยร้อนอุ๊ยเหนื่อยไม่มีเลยครับน้องไม่มีเลยนะครับ
ระวังด้วยกัน คนที่อยู่ต่อ
คำว่าร้อนไม่เหนื่อยมีไม่ได้บ่นผมบ่นอย่างเดียว
จะได้ช่วยเก็บ
นี่
ระวัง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 
<laughs> หกล้ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> กิ้งเป็นลูกขนุนเลยครับ
นำโดยพี่ไทยกับพันบรรลือฤทธิ์และพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ค่ะ
หญ้ามันลื่น
จะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้
5 บาท 10 บาทได้หมดครับเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยครับ
นี่เหยียบหญ้าอย่างนั้นไง เหยียบหญ้าเหยียบยอดหญ้าครับหัวทิ่มเลย
เรียนเชิญครับเรียนเชิญนั้น
ที่ถูกทอดทิ้งไร้คนดูแลมีความเป็นอยู่ที่ยากลำบาก
โอ้โหร้านตัดผม
สามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลัง
อันนี้ผมเพิ่งรู้ว่ามีร้านตัดผมผมรู้ว่าแต่ผมจะตัดผมตรงไหนละ
ใช่
<coughs> ผมเพิ่งมาอยู่นี่แค่3 เดือนเองครับ เพิ่งมาอยู่ครับเพิ่งมาอยู่
ตะกี้สะดุดเป็น กิ้งเป็นลูกขนุนเลยครับ
จากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้มาถึงที่แล้ว
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยเชิญเชิญ
หันหน้าเข้าร้านดีกว่าครับหันหน้าเข้าร้านดีกว่าแสงจะได้
ผมย้ายมาจากราศีสไล
ไร้คนดูแล
นะครับ
ยากลำบาก
อยู่บ้านไหน
สามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลัง
อ๋อผู้สาวใหญ่บ้านกำนัน
5 บาท 10 บาทได้นะคะขอบคุณมากค่ะ
อ๋อ
เรียบร้อย
ไปไปเบิร์ดครับ
โครงการสัญญาไม่ทอด สุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทยกับพันบรรลือฤทธิ์และพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ค่ะ วิ่งจากกรุงเทพ
ผมอยู่กาฬสินธุ์ครับบ้านเกิดอยู่กาฬสินธุ์ครับ
อยากจะขอกำลังใจขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วม
ใช่ครับเพิ่งย้ายมา
สร้างบ้านสุขสุดท้ายสองเพื่อเป็น
ใช่ครับใช่
คืนวันที่17ผมต้องวิ่งไปส่งน้องที่จังหวัดอุบลนะครับ
ย้ายมาได้3 เดือนครับ
สามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ
ปี49แล้วครับ อยู่ราศีสไลด์ค่อนข้างนานนะ
งั้น
น่าจะรู้จักทั้งหมด
น่าจะรู้จักโอเคเดี๋ยวหนูขอถ่ายรูปเลยนะ
ได้ครับ
จะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้มาถึงที่แล้วอยากจะขอกำลังใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญชวนร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ โครงการของพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์กับพี่ไทยบรรลือฤทธิ์ค่ะขอบคุณค่ะ คุณแม่ร่วมบุญกันนะ อันนี้เราจะเอาไปสร้างบ้านให้กับผู้สูงอายุ
ส่งคืนวันที่17ครับสนามบินอุบล
ได้เลยค่ะถ่ายได้เลยค่ะ
สัญญาไม่ทอดทิ้งของวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทยกับพันบรรลือฤทธิ์และพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ค่ะ
ให้นะคะแม่
ถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ
ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมบุญด้วยกันกับเรา
อยู่ไหมวะ
ยิ้มหวานจ้า
ปลาขาวทอง
ก็ได้ค่ะ
ไก่
อะไรโอเค
ขอบคุณค่ะ พี่บินกำลังวิ่งพี่บินเดี๋ยวน่าจะผ่านเส้นใหญ่ประมาณ4 โมง4 โมงกว่าประมาณนี้ค่ะเส้นหน้านะคะ
มีแต่ครก
แม่ไปรอเจอได้นะ
ค่ะขนมครกไหมคะขนมครกอร่อยเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปรอครับขอบคุณครับแม่ครับ
ร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะ5 บาท 10 บาทได้นะคะขอบคุณ
หลับสิโว้ย
พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งของวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทยจักรพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ค่ะวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้มาถึงที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วม
รับแป๊บหนึ่งจะคุย
สร้างบ้าน
โทรนี่ต้องมีอะไรด้วยเหรอ
สร้างที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้ง
ใครพี่ไทย
เดี๋ยว
โทรหานี่ต้องมีอะไรด้วยเหรอถึงโทรได้
เส้นหน้าตรงถนนใหญ่แม่ไปรอได้ใช่เพราะว่าเส้นหน้า
ก็รับแป๊บหนึ่งไปอะไรอ่ะ
แล้วก็แม่มีกล้องไหมเดี๋ยวก็เดี๋ยวถ่ายรูป
เปิดกล้องเลย
มาได้นะ
เปิดกล้องเลย
ครับให้รอพี่
เปิดกล้องสิ
รอบนึง
อยู่ไหนเนี่ย
ซิลฟี่ก็ได้จ้ะแม่
คุยกับใครวะ
เพราะว่ายังไม่เคยทำมา ครับ
โอ้ยแม่งนี่เลย
แม่มองกล้องเลยจ้ะ
ถอดแว่นก่อนถอดแว่นก่อนถอดแว่นก่อน
แม่ใส่แว่นไปเลยแม่ใส่แว่นไปเลย แม่ใส่แว่นไปเลย
ฮัลโหล ฮัลโหล
แม่ก็อยากสวยเหมือนกันแม่ก็อยากสวย
ฮัลโหล
ใส่แว่นก็สวยจ้ะแม่
โอเคค่ะ
ฮัลโหล
ถ่ายให้หน่อยจ้ะ
เดี๋ยว
ถามว่าคุยกับใครอยู่ตะกี้เนี่ย
เห็นหน้าประหลัดอย่างเดียวได้ไหม
ฮะ ก็เถียงคุยอยู่ตะกี้เนี่ย
โอเคครับ
จ้า จ้ะแม่จ้ะ
ได้ทำอะไรอยู่
โอเคจ้ะแม่
ไปทำอะไรอยู่ข้างใน
มาตอนนี้กี่โมง
ใช่ค่ะประมาณ4
ครับ
โมงกว่า
กี่โมงแต่อยู่เส้นหลักไหมครับคุณแม่
กล้องไปดิหันกล้องไปดิ
ๆแม่ไปเรา
หันกล้องไปดิ
เราปลามันไม่ได้ขายของ
ข้างนอกอ่ะ
จ้า พักผ่อนก่อน ให้หายเร็วๆนะคะ
แม่งโทรตั้งนานต้องมีอะไรต้องโทรต้องไอ้นั่นด้วยเหรอต้องมีอะไรถึงจะโทรได้เหรอ ฮะ เอาคุยจะดีมันนั่งอะไรเนี่ยก็ถามดีๆเนี่ย ถ้าถามว่าอยู่ไหนไม่ดูไลฟ์ไม่เห็นอะไรเลย ไม่ดูไลฟ์ไม่เห็นอะไรเลย
สร้างบ้านสุดท้ายของเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งไร้คนดูแลมีความเป็นอยู่ที่ยากลำบากนะคะสามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะ5 บาท 10 บาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
เขาให้แท็กแต่ไม่อยู่ไลฟ์
อ๋อนึกว่าทั้งหมด200
ไม่อยู่
เนี่ยเหรอคะถ่ายรูปได้ไหมคะ
ไปแต่งบ้าน
อันนี้เจ้าของร้านเขาที่เอาตังค์ด้วยนะครับ
ขอถ่ายรูปคุณทับทิมได้ไหม ได้เลยค่ะเชิญค่ะ
ครับมาเลยครับ
ถ่ายด้วยกันไหมคะ ไม่ค่ะถ่ายคนเดียว
ถ่ายด้วยกันได้ถ่ายด้วยกันได้
เดี๋ยวจะถ่ายให้ค่ะ
ร่วมทำบุญหน่อยร่วมทำบุญหน่อยครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
5 บาท 10 บาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะพวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทยกพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับผม
ร้านนี้เก็บแล้วนะคะ
วิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานี
เก็บแล้วเก็บร้านแล้ว
ไปไหน
ไม่มีแล้ว
ไปดูอะไร ก็ตะกี้ไม่ได้ถ่าย เมื่อกี้ไม่ได้
ค่ะ5 บาท 10 บาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้าย
ครับมาเลยครับมาเลยร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ
นำโดยพี่ไทย และพี่บินบรรลือฤทธิ์
ปลัดอำเภอพามาเองเลยนะครับเชิญเลยเชิญเลย
วิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานี
มาถ่ายรูปไหมเขากล้องมากล้องถ่ายรูปมากล้องมากล้องมา
มาร่วมบุญด้วยกันกับเรา
เอากล้องมาเดี๋ยวถ่ายให้
เพิ่งจะมา
สร้างบ้านสุขสุดท้ายของ
เพิ่งจะเข้าอีกรอบแล้วไปไหนมาบ้าง
อายุ ไร้คนดูแลความเป็น
นะครับ นี่ครับนี่ครับทำบุญกับคุณทับทิมเลยครับ
ได้
ครับ
5 บาท 10 บาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะพวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้าย
ได้ มาเดี๋ยว มา
เออแค่เนี้ย
นำโดยพี่ไทยกพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะ
เดี๋ยวถ่ายให้ เดี๋ยวไปเอาที่เพจที่ว่าการอำเภอนะครับ
จะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้มาถึงที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจ
เดี๋ยวเห็นชื่อร้านหน่อย 2โอเคครับขอบคุณครับ
ไร้คนดูแลมีความเป็นอยู่ที่ยากลำบากนะคะ สามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะ 5 บาท 10 บาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
วิ่งหกล้มมุกก็มีแล้วดูอยู่
มีแต่คนแข็งแรงนะ
ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะพวก
เดินยาวเลยนะ
ก็ไม่ดูอยู่จะดูได้ไงล่ะ
เราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทยกับพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ค่ะ
จะรู้ได้ไงล่ะ เออ
วิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้มาถึงที่นี่แล้ว
ผมมีเพิ่งมาอยู่ครับยังไปไม่ครบทุกซอยแต่ถ้
น้ำอะไรกันไหมคะ
อยากจะขอกำลังใจ
ก็ไม่ดูอยู่
าชื่อรา
ขอ
ทำไม
ศีโอ้ผมไม่ทานครับ
เชิญทุกท่านมาร่วมบุญด้วยกันกับเรานะคะ
ผมไม่ทานครับ
ก็บอกดู
สร้างบ้านสุขสุดท้าย 2ซึ่งเป็นที่พักพิง
ผม